สวัสดีครับ วิถีควาญชรา พาช้างมาเล่นดินยามมื้อแลง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดปั๊บ มาเล่นดินปั๊บ หอบเอา หอบเอาละ หอบเอา มันค่ำแล้วเด้ ค่ำแล้วพี่น้อง เกือบ 5 โมงแล้ว พาออกมาคือเก่า ค่ำปานใดก็ต้องออกมา มากินก่อนจักหน่อย พอมีแฮง แน่ๆๆ สิไปไสน่ะ มา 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 เออ น่ะ เออ เอา เอา ไปบ่ได้ กินตอนนี้แหละ กินตอนนี้ก็พอละวะ นี่พู้น ยาวๆ ไปพู้น เอาข้างทาง บ่ให้มาใกล้ทางดอก ยืนรับไว้ เออ หอบเอา สิไปลงคลองพุ้นพี่น้อง อยากไปลงคลอง ไปกินอยู่ในป่า ในหญ้าขนในป่าพุ้น ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ลมมันบ่ค่อยทองทางพุ้น เบนมา เบนมา มาเตี้ยมา เบนมา นั่น สิไปไสบุ เบนมา เบนมา บ่ค่อยลม บาดนี้หินหลายพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่สิหินหลายหลาย หินหลายแฮง ดีมื้อนี้มันลมจักหน่อย มีลมอยู่จักหน่อย บ่ค่อยหลายปานใด คันมันเข้าไปที่ป่าๆ แหน่จักหน่อยนี่ โอ้ หลาย กัดคนเข้าหูเข้าตาคน เบนมา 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 นี่ ได้คำหนึ่งก็สิย่างออก สองคำก็สิย่างออก เออ กินแต่เลาะข้างทางนี่ล่ะ ลำบากไปยังไกลปานนั้น กินส่ำนี้ก็ย่านแต่บ่หวาดบ่ไหว หญ้าหลายเนาะพี่น้อง หญ้าหลายคัก ฝนตก ฝนตกดุ หญ้ากะป่งไว แน่แน่แน่ สิไปไสอีก เบนมา เฮ้ย โอ้ย จักสิไปไสดอกเว้ย หอบเอา หญ้างามน่ะ หอบเอา หอบเอาเร็ว หอบเอา เออ กินคือๆ นี่ไหม เป็นตาอยากนี่ไหม โชคดีฝนบ่ตกมื้อนี้ เบนมา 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 กินให้ได้ไหม ค่ำปานใดก็พาออกมาเว้ย มาแล้วบ่กินมันก็สิเสียน้ำใจผู้พามาอันตัวมัน อุตส่าห์พามาเนาะ กินให้นายยาย บ่กินอาหารแท้เนาะเห็นบ่เฮ็ดคือบ่อยากแท้เนาะยายเอ้ย อ้าวนั่นละ ชีวิตประจำวัน คือเล่นฝุ่นนั่นละ เล่นไป ขุดมาเบิดมือ เล่น อยู่ทางในก็พอแล้ว ยังมาเล่นทางนอกอีก เล่นดีคักเล่นดิน หญ้าหยังก็กินไปเป็นหยังหญ้าอ่อนๆนั่นปงขึ้นใหม่ๆนั่น หญ้าสั้นๆพี่น้อง หอบเอา โอ้ หอบเอาหอบเอาเร็ว นั่น กินให้ได้ไหมพอมีกำลังใจได้ไหม กินให้ก็ดีใจตัวพี่น้องพามาจริงๆ เบนมาเบนมา มา ไม่ จะออกก็ทั้งนอกเว้ย มองบ่มียาที่ไปกินมองใด เบนมา โอ้ บ่ค่อยๆบ่ค่อยได้ยินดอก ต้องเว้าสีดังๆจังหน่อย ถามว่าไอ้พวก เลี้ยงช้างนี่เป็นหยังคือเสียงดังแท้พากันเสียงดังแท้ บ่เสียงดังจังได๋เพิ่นย้านนะพี่น้อง เอาเสียงคู่ไว้ตัวคนฉลาด เอาเสียงคู่ไว้ คู่ให้เขาย้าน <laughs> เลยใส่เสียงดัง ใส่เสียงดังไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ขออ้อนวอนพระสยามเทวาธิราชทุกท่านทุกองค์ จงบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่ง ที่ดีที่ชอบ มีด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ